เราจะไปตรวจสอบมติคณะรัฐมนตรี กับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เราจะไปดูทั้งมติคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจ และข้อสั่งการต่างๆ ของนายกรัฐมนตรีที่มีต่อคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ใหม่ครับ สวัสดีครับพี่โบครับ
ครับ
เหมือนเหมือนกับเราเพิ่งเจอกันนะครับ
ครับ แล้วเจอกันทุกวันนะฮะไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ
เจอกันทุกวันเลยนะครับ
รายการเรื่องหนังหลังข่าวเนี่ยมีพิธีกรสามคนฮะ
ค่ะ
คือท่านโฆษกผมแล้วก็โบฮะ
วันหลังเชิญตรงนี้เลยละกันนะคะ
ครับครับ
เชิญครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะประชุมครม.หลังจาก
ครับ วันนี้มี
ค่ะไฮไลท์มีอะไรบ้างคะ
มีวาระ เยอะมากเลยครับ อันดับแรกก็ต้องขอเริ่มต้นจากข้อสั่งการท่านนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับ
ค่ะ
วันวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีข้อสั่งการอยู่อยู่หลายประเด็นนะครับ แต่ประเด็นหนึ่งที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใหม่ เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านนายกประชุมสองวันติดเนาะเมื่อวานนี้ก็ประชุม
ครม.
คณะกรรมการเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็ประชุมครม.นัดปกตินะครับ
อืม
ท่านนายกก็มีข้อสั่งการพิเศษก็คือเรื่องเกี่ยวกับการให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางครม.เนี่ยได้มีการอนุมัติงบก้อนนี้มาประมาณสักสามสัปดาห์ละ นะครับแต่ว่าแต่ว่าเงินเพิ่งเบิกจ่ายไปได้แค่
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านนายกก็เลยให้เดดไลน์ว่าจะต้องเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จเนี่ย ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่น้ำท่วมยังไม่ข้ามปี
ครับ
เงินเยียวยามาแล้วนะครับท่านนายกก็เร่งรัดเบิกจ่ายเต็มที่นะครับอันนี้ก็คือข้อสั่งการของของท่านนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีวาระที่ที่น่าสนใจอยู่อยู่หลายรายการนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นครม.อนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้กู้เงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับเนื่องจากว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยแจ้งว่าไม่สามารถที่จะหารายได้มา
อืม
มากกว่ารายจ่ายนะครับคือรายจ่ายมากกว่าเพราะว่ามีภารกิจต้องเกี่ยวเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรางซ่อมบำรุงรถซ่อมบำรุงอาคารสถานที่จ่ายเงินเดือนจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญนะครับแล้วก็จิปาถะหลายอย่างนะครับก็เลยขอกู้มา
อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับแล้วก็แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือ ท่านรัฐมนตรีก็ให้ข้อสังเกตว่า ถ้าถ้าถ้าผลการดำเนินการของการรถไฟยังเป็นแบบนี้
ครับ
อืม
เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นภาระที่หนักเกินไปเพราะว่ากู้ทุกปีกู้ทุกปีต้องไปจ่ายทั้งดอกเบี้ยเก่าต้องกู้ใหม่เพิ่มอีก
ค่ะ โอ้
ท่านท่านรัฐมนตรีก็เลยมีแนวคิดว่าเดี๋ยวกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะต้องไปไปดูซิ ไปบริหารสินทรัพย์อย่างไรของการรถไฟที่มีสินทรัพย์เยอะมาก
อืม ค่ะ
แต่จะบริหารสินทรัพย์อย่างไรให้ได้ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด นะครับแต่แต่อย่างอย่างที่เราเห็นน่ะเวลา เวลามีเวลามีเรื่องบริหารสินทรัพย์เนี่ยก็จะมีประชาชนบางส่วนที่เขาก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกันก็ต้องดูให้มัน
ค่ะ
balance กันนะครับ
อืม
เรื่องเรื่องต่อไปนะครับที่ที่มีความน่าสนใจก็คือทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็มีการขออ่าขอกรอบนะครับขออนุมัติลงนามร่างสนธิสัญญาอาเซียนว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
อืม
นะครับแล้วก็ตัวสนธิสัญญาเนี้ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกฎหมายอื่นๆที่ที่ไทยเนี่ยได้เคยเซ็นกับต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ครับ
ค่ะ
โดยโดยในเรื่องนี้เนี่ยก็จะหลักๆหลักๆก็คือไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับ
ฮะ
หลักๆก็คือว่าหลักๆก็คือว่าเมื่ออ่ามีผู้ร้ายเนาะหรือผู้ต้องคดี
ค่ะ
ที่พำนักอยู่ในต่างแดนเนี่ย
อา แล้วโดนจับ
เราสามารถขอตัวเขากลับมาได้แต่ก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าอัตราโทษต้องมากกว่าหนึ่งปีและต้องเหลือเวลาต้องเหลือเวลาไม่น้อยกว่าหกเดือนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีข้อยกเว้นว่าต้องไม่เป็นคดีการเมืองต้องไม่เป็นคดีการเมืองแล้วก็คดีที่ขอตัวผู้ผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยต้องไม่ขัดต่อกฎหมายในประเทศที่เขาไปพำนักอยู่ด้วยอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือการขอกรอบในการเจรจานะครับทำบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือเรื่องการขายข้าวของไทยกับสิงคโปร์นะครับเนื่องจากว่าจะได้มีการท่านนายกเนี่ยจะเดินทางไปสิงคโปร์วันที่เจ็ดนี้นะครับแล้วก็จะได้มีการลงนามร่วมกันกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ในเรื่องของการซื้อข้าวซึ่งก็จะมีสัญญานะครับคือข้อตกลงในการซื้อกันอยู่ประมาณสักหนึ่งแสนตันนะครับระยะเวลาห้าปีนะครับซึ่งซึ่งลักษณะนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเป็นเพียงการตกลงความร่วมมือก็จะเหมือนกับ
ม อืม กับ ค่ะ อืมโอ้โฮ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อื่นๆอันนี้เรียกว่า เอ็ม โอ ซี นะครับคือจะ non binding non binding ภาษาของเขาก็ non binding ก็คือ
ไม่ผูกมัด
ไม่ได้มีไม่ได้มีข้อผูกพันไม่ได้มีข้อผูกพันแต่เป็นการตกลงกันว่าจะมีการทำร่วมกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่อง MotoGP
อืม
นะครับ MotoGP
กลับมาแล้วเหรอคะ?
ที่อ่าครม.อนุมัติ
ค่ะ
นะครับครม.อนุมัติวงเงินนะครับกรอบวงเงินไม่ได้ขอเงินก้อนเดียวนะครับแต่ขอขออนุมัติกรอบวงเงินเพื่อจะไปใช้ในการทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นระยะเวลา ห้า ปีจำนวนเงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ด เจ็ด ล้านนะครับไอ้ขออภัย สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
อ๋อสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน
นะครับในระยะเวลาห้าปี นะครับผูกพันห้าปีทีนี้เนี่ยในตอนที่เขามาขอเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขมาให้ดูนะครับว่าในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาจัด
ห้าปี
MotoGP มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด จะเว้นปี หกสาม กับ หกสี่ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยที่หมุนเวียนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าอะไรต่างๆเนี่ยปีตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือ สามพัน ล้าน นะครับ
อืม
จนปีล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยคือ ห้าพัน ล้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดปี นะครับ ก็มีมูลสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้ว สองหมื่นสี่พัน ล้าน นะครับ
ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
ครม. ใช่ใช่ครม.ก็เห็นชอบในวงเงินนี้นะครับ แต่ครม.ก็ยังมี มีข้อสังเกตว่าขอให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปหาเงินจากแหล่งอื่นมาช่วยด้วย
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติก็มีสปอนเซอร์อยู่บ้างแล้ว
ขอเงินจากแหล่งอื่นมาช่วยด้วยอย่างเช่น อย่างเช่นต้องไปเอาเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติมาด้วย
ค่ะ
ต้องไปหาเงินจากเอกชนมาด้วย นะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ผมเสริมนิดนึงฮะ
ครับ
MotoGP เนี่ยผมไปมาสามปีติดนะฮะท่านโฆษก สนุก
ครับ
แฟนพันธุ์แท้
มากแล้วโรงแรมเนี่ยไม่ได้เต็มเฉพาะบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
สุรินทร์อุบลราชธานีเต็มฮะ
อ่า
อื
เต็มหมดครับ
ใช่
ม
และเรามี
เต็ม
นักบิดสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะฮะ ของ เอ พี Honda เนี่ย คือก้องสมเกียรติจันทราฮะ
อ๋อ
และอยู่ จีพี
อ่า
หนึ่ง ด้วย
โอ้
ไต่เต้ามาจาก
ใช่แล้วแล้ว
จีพีสอง
แล้วผมเจอหลายคนที่เขาเป็นนักแข่งแล้วเขาก็ก็มาเหมือนกับว่ามาแสดงตัวว่าเขาได้มาแข่งขันรายการนี้แล้วเขาก็ภูมิใจมาก
ฮะ
ครับ
ครับ แล้วก็ คนที่มาดูเนี่ย เป็นชาวต่างชาตินะ ทั้งเอเชียตะวันออกตะวันตกตะวันออกกลางเนี่ย
อา
ครึ่งครึ่งกับคนไทยเลยนะฮะและและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือว่า
เป็นงานนานาชาติ
ตั๋วสแตนน่ะที่ที่ที่ดูตรงเส้นชัยอ่ะเปิดไม่กี่นาทีก็เต็มนะฮะท่านโฆษก
โอ้ค่ะ
ใช่ใช่
ฮะหา
เป็น
คือทุก
ยากมาก
งานสร้างชื่อให้ประเทุศเนาะ
ปีท กปีผมจะโดนประจำจะมีคนมาถามว่ามี
ฮะ
โดนขอเหรอคะ?
ตั๋วไหมมีตั๋วไหม
ฮะ
อ๋อ
นะครับ
ประเภทแบบห้อยบัตรเข้าไปเนี่ยคนมาขอซื้อต่อเลยอ่ะเพราะบัตรเนี่ยมันได้มันได้สามวันเนี่ย
จริงๆ
อื
คนขอซื้อ
ครับ
ม
ต่อหน้างานเนี่ย
ค่ะ
ใช่จริงจริงๆมันยังมีอีกสองสามเรื่องนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือก็คือเรื่องของการยกเว้น
ครับเชิญฮะ
ยกเว้นระเบียบนะครับยกเว้นระเบียบเรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บขยะสิ่งปฏิกูลนะครับของเทศบาลนะครับเนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเขามีออกพรบฉบับหนึ่งนะครับเป็นพรบที่ว่าด้วยการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมนะครับ เกี่ยวกับการเก็บสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอย
อืม
ที่จะให้อบต.ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขากำหนด แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าพรบฉบับเนี้ยยังยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเวลาไปปฏิบัติจริงอ่ะคนท้องถิ่นเนี่ยไปปฏิบัติยากเพราะว่าเขามีอัตราขั้นต่ำ
ค่ะ
อัตราขั้นต่ำคือสามสิบบาทเป็นค่าเก็บ ค่ากำจัดอีกยี่สิบบาทเป็นห้าสิบบาท ทีนี้เนี่ยเขาก็มีระยะเวลาหนึ่งปีนะครับมีระยะเวลาหนึ่งปีให้ ให้เขาไป ให้ให้ท้องถิ่นเนี่ยไปทำระเบียบทำประกาศมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจะประกาศใช้เนี่ย ประมาณวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แต่ปรากฏว่ามาถึงวันนี้เนี่ยมีท้องถิ่นที่ทำประกาศเสร็จอยู่อยู่เพียงสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ครับ
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังทำไม่เสร็จ ก็ก็เลยมีความกังวลครม.ก็เลยมีความกังวลว่าถ้าหากปล่อยให้ใช้ไปเนี่ยคือในประกาศเดิมเขาจะบอกว่าถ้าอบต.ไหนทำไม่เสร็จก็ให้ยกเว้นไปก่อน คือประกาศนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้คุณก็ไปเก็บเรทเดิมตามที่คุณเคยเก็บเก็บเรทของสาธารณสุขคุณอาจจะเก็บสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่ทีนี้เขาก็เห็นว่ามันจะลักลั่นกันนะครับครม.ก็เลยขอขยายเวลา
อืม ค่ะ
นะครับขอขยายเวลาประกาศเรื่องการยกเว้นเนี่ยนะครับออกไปอีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีคำสั่งให้ ให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปปรับ ไปปรับตรงเริ่มต้นค่าธรรมเนียมเริ่มต้นออก นะครับก็คือมีมีแค่ค่าธรรมเนียมสูงสุดแต่เริ่มต้นไม่มีเริ่มต้นเนี่ยคือแล้วแต่ท้องถิ่นจะจะเห็นความเหมาะสมนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องวัดครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เรื่องวัดตอนนี้เนี่ยวันนี้ท่านอาจารย์บวรศักดิ์เอาเรื่องนี้เข้าครม.เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าก็ได้รับการร้องเรียนจากวัดจำนวนมากเนื่องจากที่ผ่านมาก็อาจจะมีวิกฤตเยอะนะครับคนเข้าวัดน้อยลง
ค่ะ
คนเข้าวัดน้อยลงปรากฏว่าวัดเนี่ยก็รายได้ลดลง พอรายได้ลดลงเนี่ยวัดจำนวนมากก็ไม่มีไม่มีเงินละไม่มีปัจจัยที่จะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยมาขอให้ทางครม.แจ้งส่วนราชการว่าถ้าในกรณีที่วัดเนี่ยเขายังไม่ไม่มีเงินชำระค่าน้ำค่าไฟก็อย่าเพิ่งไปตัดแล้วก็เดี๋ยวสำนักพุทธนะครับสำนักสำนักการพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยก็จะไปดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทั้งระบบครับ
อื
ครับ
ม
ในในส่วนของความกังวล ในเกี่ยวกับไทยกัมพูชาเนี่ย ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันก็จะราบเรียบไป
อืม
ถ้าไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวเนี่ยความสงบสุขมันน่าจะถาวรไหมฮะท่านโฆษก
คือคือผมคิดว่าถึงวันนี้มันมันควรจะเป็นเวลาที่ ควรจะต้องเดินหน้าแล้วล่ะครับ
ครับ
พี่ใหม่เพราะว่าคือคือเราก็ต้องดูว่า
ฮะ
ไทยเนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่มีอ่อนข้อไม่มีอ่อนด้อยให้ประเทศไหนอยู่แล้ว
ครับ
ใครมารังแกเราเนี่ยเราโต้ตอบและในสัดส่วนที่ผมคิดว่าเราได้เห็นแล้วนะคนไทยทั้งประเทศได้เห็นแล้วนะว่าถ้าเราจะเอาเนี่ยเราก็ เอาจนเอาจนเขากลัวได้อะนะครับ
ฮะ ครับ
เออแต่ว่าเราก็ถือถือคติว่าเราไม่ลุกลานใครก่อน ทีเนี้ยในความเป็นจริงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย มัน มันเข้าสู่สถานการณ์ที่ต้องตรึงกำลังกันเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนกรกฎาคมที่ผ่านมาละ ตั้งแต่มีสัญญาหยุดยิงนะครับ ที่ท่านอดีตนายกเนี่ยไปเซ็นกับ นายกคุณมาเนตที่มาเลเซีย ตั้งแต่วันนั้นที่เขาบอกว่าเที่ยงคืนยี่สิบแปดปุ๊บต้องหยุดยิงทันที นั่นนั่นหมายความว่ามันมันทำอะไรกันไม่ได้แล้วเราอยากจะยิงเราอยากจะลุกเขาเราก็ลุกไม่ได้
ครับ
เขาอยากจะลุกเราเขาก็ลุกไม่ได้ เพราะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนภาษาวัยรุ่นพูดนะครับ ภาษาวัยรุ่นเขาจะบอกว่าถ้าเปิดก่อนได้เปรียบ
ครับ <chuckles>
แต่อันนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้ถ้าเปิดก่อนเนี่ยเสียเปรียบ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าวันนี้ โลกจับตามองเราแล้ว ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการตรึงกำลังกัน แต่คำถามก็คือจะตรึงกำลังกันอยู่แบบนี้อีกสักกี่ปี
ครับ อืม
เด็ก ที่วันนี้เป็นเด็กเนี่ยโตขึ้นเนี่ยเขาจะต้องโตขึ้นมากับรถถังกับฐานยิงจรวดอยู่ตามอยู่ตามแนวชายแดนเหรออยู่ตามหมู่บ้านเหรอมันก็คงไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
มันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องเดินหน้าสู่ทางสันติละ ทำให้สถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนทั้งสองฝั่งมีความรู้สึกว่าไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน
ครับ
เมื่อไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันไอ้เปิดด่านปิดด่านนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับด่านยังไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่สถานการณ์ของคนที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยเขาควรจะเป็นปกติสุขที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะมามองหาเรื่องแบบนี้ร่วมกันครับ
ได้ครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะท่านโฆษก
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อา